ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนใจคิดติดใจวันนี้ ขอทำหน้าที่เป็นวิทยากรอาสาสมัครเอกลักษณ์ของชาติอย่างเต็มรูปแบบซะหน่อย <laughs> คือวันนี้จะพูดถึงคำที่ได้ยินได้ฟังมาค่อนข้างจะเนิ่นนานแล้วก็ฟังจนชินหู ฟังไปฟังมาก็ยิ่งฟังยิ่งสับสน ใครพูดให้สับสนก็บรรดาพวกสื่อมวลชนนั่นแหละ พวกนักข่าวพวกสื่อมวลชน อ่านข่าวอยู่ทุกวี่ทุกวัน แล้วข่าวที่ได้ยินได้ฟังบ่อยในขณะนี้ก็คือการนู่นตั้งแต่สมัยคดีตำรวจผู้หลักผู้ใหญ่เกิดการฟ้องร้องกันลุงตุงนั่ง ต่อเนื่องมาจนถึงการสรรหาผบ.ตร.คนใหม่ แล้วชื่อที่เอ่ยถึงทำให้สับสนก็คือท่านของผบ.ตร.คนใหม่นั่นแหละ ชื่อของผบ.ตร.คนใหม่นั่นแหละนะเพิ่งได้รับการคัดเลือกให้ท่านนายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าแต่งตั้งเนี่ย คนใหม่ล่าสุดคือคนที่15เนี่ย ชื่อของท่านนี่แหละทำให้สับสน ไม่เฉพาะตัวเองสับสน เชื่อว่าหลายท่านก็สับสน คือชื่อของท่านพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐพันเพชรพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐพันเพชรชื่อของท่านชื่อพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐพันเพชรคำที่เป็นนามของท่านนั่นแหละทำให้ผู้ฟังสับสน ส่วนนามสกุลท่านพันเพชรไม่สับสน <laughs> สับสนเฉพาะชื่อของท่านทำไมสับสน สับสนนะว่าผู้สื่อข่าวแต่สำนักหลายท่านอ่านออกชื่อของท่านไม่เหมือนกัน บางท่านอ่านย้ำแล้วย้ำอีกว่ากิตติ์รัฐพันเพชรกิตติ์รัฐกิตติ์รัฐแล้วก็กิตติ์รัฐอ่านกิตติ บางท่านอ่านออกเสียงเป็นกิตติ์รัฐพันเพชรกิตติ์รัฐพันเพชรบางท่านออกเสียงเป็นกิตตะอ่านกิตตาด้วยกิตติ์รัฐพันเพชรกิตติ์รัฐพันเพชรมันเลยอ่านสามชื่ออ่านชื่อเดียวแต่เสียงเปล่งออกมาไม่เหมือนกัน เสียงแรกเป็นกิตติ์รัฐเสียงต่อมาออกเสียงเป็นจิตรัตน์ต่อมาออกเสียงเป็นจิตตรัตน์นี่คือทำให้เกิดสับสน <laughs> เมื่อเกิดสับสนแล้ว ก็ไปดูซิว่า ชื่อของท่านผบ.ตร.คนใหม่แท้จริงแล้วเขียนยังไง ก็ ไปคลิกดูที่เพจของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปคลิกดูที่เพจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ มีชื่อของท่าน กิตติ์รัฐพันเพชร ชื่อของท่านดูดีๆเนี่ยเขาเขียนว่ากิตติ์รัฐพันเพชร ไม่รู้ว่า ผู้สื่อข่าวหรือว่าสื่อมวลชน ถ้าเห็นอย่างนี้ แล้วไปอ่าน กิตติรัตน์ได้ยังไง เห็นอย่างนี้แล้วไปอ่านจิตตรัตน์ได้ยังไง อย่างนี้อ่านได้คำเดียวว่าจิตรัตน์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  ต้องอ่านว่าจิตรัตน์เท่านั้น ไม่ใช่ กิตติรัตน์ไม่ใช่ จิตตรัตน์ ทำไมจึงอ่านว่า จิตรัตน์ ดูสิ กอไก่สระอีตอเต่าสะกด แล้วตอเต่าตาม ข้างบนมีสระอีก็จริง ข้างบนของตัวตอเต่าซึ่งมันตัวตามน่ะมีสระอีกำกับ แต่เหนือสระอีไปอีกเป็นไม้ธนาคาตเห็นไหม เหนือสระอีขึ้นไปอีกอ่ะเยื้องๆไปทางด้านขวาน่ะ เป็นไม้ธนาคาต คำว่าไม้ธนาคาตทันทะก็บอกกันแล้วทันทคาตคาตะแปลว่าฆ่า ธนาคาต ไม้ธนาคาตถ้าไปใช้อยู่บนตัวพยัญชนะตัวไหนแล้วตัวนั้นจะถูกฆ่าเสียง แสดงว่าสื่อมวลชน ท่านอาจจะลืมไป ถ้าไม่ลืมไปก็ อาจจะไม่เข้าใจ อาจจะไม่เข้าใจว่าคำที่มีไม้ธนาคาตอยู่ข้างบนนั้นเนี่ย ไม่เข้าใจ หรือลืมไปว่า ถ้า ตัวอักษรตัวไหนมีธนาคารอยู่ข้างบนแล้วตัวนั้น จะหมดสิทธิ์ในการออกเสียง คำคำนี้ จิตตออีตอสองตัวตอตัวหลังมีสระอี ถ้ามีสระอีแล้วไม่มีไม้ธนาคาต ถ้ามีสระอีแล้วไม่มีไม้ธนาคาตอย่างนี้ต้องอ่านว่ากิตติรัตน์ ฟังให้ดีนะถ้าไม่มีไม้ธนาคาตต้องอ่านว่ากิตติรัตน์ แต่ถ้ามีธนาคาต ตัวนี้ ตัวตีเนี่ยจะถูกฆ่าเสียงเมื่อถูกฆ่าเสียงก็ต้องอ่านว่าจิตรัตน์ ต้องอ่านว่าจิตรัตน์ นะ ส่วนสื่อมวลชนบางท่านที่ไปอ่านว่ากิตตรัฐ ไม่รู้ไปเอามาจากไหนว่ากิตตะ ถ้ากิตตะ ถ้าอ่านว่ากิตตะต้องเขียนกอไก่สระอีตอเต่าสองตัว ตัวเต่าสองตัวตอเต่าสองตัวตัวแรกเป็นตัวสะกดตัวหลังเป็นตัวตามแล้วตัวตามจะต้องไม่มี สระอะไรไม่ว่าข้างบนหรือข้างล่าง ตัวตอเต่าตัวตามจะต้องไม่มีสระอะไรกำกับไม่ว่าสระ อิหรือสระอุต้องไม่มี นะ ถ้าไม่มีเป็นตัวเต่าตัวตอเต่าตัวตามเฉยๆอ่ะ แล้วก็ตามด้วยคำว่ารัฐอย่างนี้จึงจะอ่านออกเสียงเป็นกิตตรัฐ ถ้าอย่างนี้จึงจะออกเสียงเป็นกิตตรัฐ นี้คือคำอ่านชื่อของ ท่านผบ.ตร.คนใหม่ต้องอ่านว่า กิตรัฐ เท่านั้นจึงจะถูกต้องตาม ไวยากรณ์ของภาษาไทย <laughs> นะ เอาละคิดว่าท่านที่ สงสัยก็คงจะหายสงสัยนะครับนำมาเรียนฝากทีนี้อีกคำหนึ่งที่อยากจะฝากเป็นคำสุดท้าย คำสุดท้ายที่เอามาฝากคือคำว่าโน้ต คำว่าโน้ตนี่ไปเห็นที่ไหนจึงต้องเอามาบอกกล่าว ไปเห็นการเขียนอยู่ในโลกโซเชียลนี่ก็เยอะ แล้วไปเห็นเขียนอยู่ตามหน้าห้างร้านก็เยอะร้านที่จำหน่ายเครื่อง โน้ตบุ๊ก จำหน่ายเครื่องโน้ตบุ๊กเขียนตัวอักษรมาเริ่ม ว่าจำหน่ายโน้ตบุ๊ก ไอ้คำว่าโน้ต ทำไมจึงเอามาพูดเขาเขียนเป็นสระโอ นอหนู ตอเต่า แล้วใส่ไม้ วรรณยุกต์ตรี ใส่วรรณยุกต์ตรี เขาคงคิดว่าโน้ตนี่ออกเสียงตรีเขาก็เลยใส่วรรณยุกต์ตรีแต่หารู้ไหมว่า นอหนูเนี่ยมันเป็น อักษรต่ำเดียว อักษรต่ำจะเป็นอักษรต่ำเดียวหรืออักษรต่ำคู่ก็ตาม รูปกับเสียง จะไม่ตรงกัน ถ้าเห็นรูปเอก จะต้องเป็นเสียงโท ถ้าเห็นรูปโทจะต้องเป็นเสียงตรีเพราะนั้นโน้ตบุ๊ก บุ๊กนะมันเป็นอักษรกลางเขาใส่วรรณยุกต์ เขาใส่รูปวรรณยุกต์เป็นรูปตรีน่ะถูกแล้วส่วนโน้ตเนี่ยมันเป็นเสียงตรีก็จริง เวลาใส่วรรณยุกต์ต้องใส่วรรณยุกต์เป็นวรรณยุกต์โทเท่านั้นถึงจะถูกต้องตามหลักภาษา นะท่านมาดูตัวอย่างการผันเสียงอักษรต่ำทีนี่ นะนี่ตัวเนี้ย คาคาเนี่ยเป็นเสียงสามัญ คาแล้วก็ค่า คาคาค่าคา ในช่องเอกจะไม่มี ในช่องจัตวาก็ไม่มี ผันอักษร ตัวเนี้ย ความจริงตัวนี้คำว่าคามันเป็นอักษรต่ำคู่นะ แต่เวลามาผันไม่ใช่อักษรคู่ เอาแต่ตัวมันเองเพียวๆมาผันเนี่ยก็เขียนว่าคาค่าคา สังเกตรูปเอกจะเสียงโทรูปโทจะเสียงตรี อันนี้ ก็เรียนฝากกับท่านที่เคยชินในการเขียนคำว่าโน้ต โน้ตบุ๊ก หรือโน้ตเพียวๆก็ตาม ต้อง ใส่วรรณยุกต์โทเท่านั้นไม่ใช่วรรณยุกต์ตรี <laughs> อันนี้เรียนไปถึง คำอื่นๆด้วย ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะเอาชื่อเหล่านี้มาเป็นชื่อเล่น นะ เป็นนามเล่นๆเป็นนามแฝงเล่นๆนะจะชื่อว่าคุณโน้ตก็ดีคุณอะไรอ่ะ คุณโน้ตคุณ นุกอะไรแล้วแต่ที่มันออกเสียงเป็นเสียงตรีน่ะอย่าลืมว่าถ้าเสียงตรีต้องใส่วรรณยุกต์เป็นวรรณยุกต์โทเท่านั้น นะ <laughs> อันนี้ก็ฝากเป็นคำสุดท้ายสำหรับ คำที่มักจะ อ่านผิดแล้วก็เขียนผิดแล้วก็มักจะเห็นอยู่บ่อยครั้งเพื่อไม่เกิดความสับสนจึงนำมาเรียนฝากคนที่รักและคนที่อนุรักษ์ภาษาไทยหวังว่าคงเป็นข้อคิดที่เขียนใจกับท่านไม่มากก็น้อยขอบพระคุณครับ